สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant King of Swords Nine of Cups Queen of Pentacles Nine of Swords สามเหรียญ Nine of Wands Nine of Pentacles The Star และ Judgment โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่พลังงานของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะ คือ The Hierophant The Hierophant เข้ามาในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนเนี้ย มันค่อนข้างที่จะนิ่งๆอยู่ตัวนะ ไม่หวานไม่โรแมนติกนะ แล้วก็ อาจจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นไปดั่งใจคุณต้องการนะ เหมือนกับ เขา ค่อนข้างที่จะ นิ่ง ค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกด้านความรัก แล้วมันทำให้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ มันไม่ชัดเจน มันอึมครึมนะ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ ดูแล้วเป็นความรักแบบต่างวัยนะคะ ดูว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ หรือว่าเขาอาจจะดูบุคลิกนิสัยลักษณะนิสัยค่อนข้างที่จะโตกว่าวัยก็เป็นไปได้นะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็ อ่า เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะไม่หวือหวานะคะ แต่ว่ามีความมั่นคงให้แก่กันนะ หรืออาจจะเป็นไปได้นะว่าถ้าคุณได้ขอ อ่า คำอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักความสัมพันธ์ อ่า กลับมาดี แล้วก็ให้ความได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะ แล้วก็ได้เจอคนที่ดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองนะจะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่ามิกะเห็นมีไพ่จัดเมนอีกไพ่หนึ่งขึ้นมาคู่กันกับ The Hierophant นะคะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังประทานพรด้านความรักให้กับคุณนะ King of Swords เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่ดูเนียบนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ คนคนนี้นะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ถ้าได้ตัดสินใจที่จะรักจะชอบใครแล้ว เขาเป็นคนที่มั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะคะ Nine of Cups Queen of Pentacles และ Nine of Swords เข้ามานะ เขาเองค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนที่ขี้ระแวง แล้วก็ เขาเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะรักเขาน้อยกว่าที่เขามอบความรักให้กับคุณนะ เพราะว่าไพ่พลังงานของ Nine of Cups อ่ะเป็นไพ่พลังงานของคนน้อยใจ แล้วก็เป็นคนที่รอเติมเต็มความรักด้วยนะ เหมือนกับมีถ้วยอยู่บนหลังม้าเห็นไหมคะ เขาต้องการให้ความรัก จากคนที่เขารักอ่ะเติมเต็มให้กับเขา แล้วเขาก็มีความกังวลใจว่าคุณจะไม่ได้รักเขามากเท่ากับที่เขารักคุณนะ แต่เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ เพราะว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจากหน้าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ มี Queen of Pentacles เข้ามาด้วย แล้วก็มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เอ่อค่อนข้างที่จะนิ่ง ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนแล้วก็มั่นคงด้วยนะ มันไม่ใช่แบบคบกันแบบเล่นๆหยอแหย่หยอแหย่ไม่ใช่นะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นเป็นการคบกันแบบจริงจัง เป็นการคบกันแบบต้องการสร้างครอบครัว ต้องการสร้างความมั่นคงให้กับกันให้แก่กันเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ อ่า Nine of Swords เขาเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ ถ้าเขาได้รักได้ชอบใครแล้ว เขาจะทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเลยนะ คนคนนี้นะคะ แต่อีกในหนึ่งก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่วู่วามนะ เพราะยังไงแล้วมีทั้ง King of Swords แล้วก็ Nine of Swords ขึ้นมานะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอย่างที่ Mika บอกนะคะ ก็เลยมองว่าเขาเป็นคนวู่วาม เป็นคนใจร้อนด้วย แต่ยังไงแล้ว มีความรักมากกว่านะ ยังไงแล้วคุณก็มองข้ามจุดนี้ไปได้นะ สามเหรียญเข้ามา เอ่อ Nine of Wands เข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวร่วมกันนะ มีการวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันอยู่นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะในตอนนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะนิ่งค่อนข้างที่จะอยู่ตัว แล้วก็ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะ ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นด้านฐานะ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะ คุณทั้งคู่พยายามที่จะสร้างฐานะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่นะคะ Nine of Pentacles ยังไงแล้วเขามีความมั่นคงมีความจริงใจให้กับคุณนะ คือรักครั้งเนี้ยเป็นรักที่มีความจริงใจเป็นรักที่จริงจัง เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง แล้วมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูแล้วไม่หวานไม่โรแมนติก แต่ในความไม่หวานไม่โรแมนติกอ่ะ มันก็มีความมั่นคงอยู่นะคะ The Star The Star เข้ามานะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะ โดยที่ไม่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่ลง แล้วคุณต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้น เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็อาจจะเหนื่อยกับการงาน The Star เข้ามายังหมายถึงว่าในเดือนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวคุณเองมีเสน่ห์มีออร่านะต่อเพศตรงข้าม อาจจะมีคนเข้ามาปิ๊งคนเข้ามาขายขนมจีบคุณในเดือนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ จัดเมนเข้ามาอย่างที่ Mika บอกนะ เป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรด้านความรักให้แก่คุณ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณขอไว้ คุณจะสมหวังในด้านความรักความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นกลับมา happy ending ขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ ยังไงเราก็ให้หาโอกาสเคลียร์ใจกันหาโอกาสคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นนะ อ่า Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะ ว่าไพ่ให้พลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคู่ของคุณนะ ชาวราศีตุลนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดดาบ ยังไงแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณหรือเขานะ อาจจะมีงานล้นมือ อาจจะไม่มีเวลาให้กันนะ แปดไม้ แต่ก็มีเกณฑ์เดินทางร่วมกันนะคะ เดินทางไกลร่วมกัน มีเกณฑ์ อ่า มีทริปกระชับความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่าต้องมีการได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ เจ็ดถ้วยเขาเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนคิดมากนะ เป็นคนที่เก็บอะไรต่างๆกลับมาคิดแล้วเขาไม่พูดออกมาแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะคะ ที่มันแบบรุ่มๆดอนๆก็เพราะว่าเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดง ความรู้สึกด้านความรักออกมา แล้วมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลุมเครือ สามถ้วย ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่ง The Sun มีการปรับความเข้าใจกัน แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์สดใส The Magician เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับมาดีขึ้น ยังไงแล้วเขาไม่หนีไปไหนนะ Justice เขาต้องการให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มั่นคงชัดเจนแล้วก็เปิดเผย ยังไงแล้วนะคะแปดดาบ เขาไม่สามารถที่จะถอนตัวจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้แน่นอนนะ ยังไงแล้วเขายังรักคุณเขายังชอบคุณอยู่นะ Queen of Cup ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ มาแบบจริงจัง ต้องการสร้างอนาคต ต้องการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะ ยังไงแล้วนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา น่าจะเป็นเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนดื้อ คนดื้อมาเจอกันนะ แล้วมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคมีปัญหาเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณทั้งคู่ไม่ได้เปิดใจคุยกันนะ แล้วมันทำให้มีการงอนกันมี ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วมันทำให้ ความรักอาจจะมีการสะดุดกันบ้างนะ ไม่โฟลว์ สิบถ้วยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปนะ แล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับมา happy ending ขึ้น เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์กลับมา มีความสุขมากขึ้นนะคะ มั่นคงขึ้น สิบ สิบถ้วยเข้ามาเนี่ยยังหมายถึงการ มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยถึงเรื่องการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะ หรือมีเกณฑ์ที่จะพูดคุยเรื่องอด้านการแต่งงานหรือเรื่องการมั่นหมายกันนะ ก็อาจจะเป็นไปได้เลยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ คุณทั้งคู่นะ ถ้าได้มีโอกาสได้เปิดใจคุยกันนะ เพราะมีทั้งสามถ้วยและ The Sun The Magician เข้ามานะ ถ้าได้คุยกันได้เคลียร์ใจกันนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์จะกลับมา happy ending ขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาลงตัวขึ้นนะคะ ถ้าได้คุยกันอย่างเปิดอกคุยกัน ใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวราศีตุลนะ มิกะขอให้ชาวราศีตุลนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ